สัญญารักข้ามภพข้ามชาติ ดวงจิตนาคราชมิอาจลืมเลือน พญานาคถือเรื่องสัจจะสัญญาเป็นเรื่องสำคัญสูงสุด หากใครเคยให้สัจจะองค์ปู่องค์ย่า แล้วจะรู้ดีนะคะว่า การผิดสัจจะนั้นอาจจะถึงขั้นทำให้ชีวิตเสียหาย เจ็บป่วยเลยก็ว่าได้ค่ะ แล้วหากเราเคยให้สัจจะกับคู่ครองในอดีต ว่าจะรักกันยืนยาวไม่แปรเปลี่ยน สุดท้ายใจเราแปรเปลี่ยนไป ทุกท่านคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ คำสัญญานั้นนะคะ จะติดตัวไปข้ามภพข้ามชาติค่ะ ถึงขนาดว่าบางคนหนีมาเกิดเป็นมนุษย์ แต่ดวงจิตพญานาคของคู่ครองคนรักเก่า ก็ยังคงตามมาหวงแหน ไม่ให้เราสามารถมีคู่ได้ในภพชาติ